สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินสำหรับสถานะ คุณรอให้เขากลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ คุณเป็นฝ่ายรอนะ รอให้เขากลับมาเคลียร์นะเรื่องราวบางอย่างนะไม่ว่าจะเคลียร์กันอีท่าไหนก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอ่อเขาคิดเขารู้สึกอะไรยังไงนะคะ แล้วก็การเคลียร์ใจมันน่าจะไปในทิศทางไหนนะคะแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการสุ่มแน่นอนไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสลับข้างกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุด สาม เดือน หก เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็ใครก็ตามนะคะที่อยากสนับสนุนช่องนี้อย่าลืมนะคะเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยช่วยกันสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะคะเพื่อให้ช่องเดินต่อไปได้นะคะ เพราะว่าออมก็จะเอาไปดูแลลักกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมอุปการะมานะคะแล้วก็มีทำบุญทำทานบ้างค่าขนมออมบ้างต่างๆเนาะกดเข้าไปดูที่แถบชุมชนก็แล้วกันออมจะไปโพสต์ไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็ถ้าสะดวกนะคะในการที่จะช่วยกันกดไลค์ก็ได้นะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์ได้ทั้งสิ้นเลยนะคะโดยเฉพาะ Subscribe ตอนนี้ need มากๆเพราะว่าอยากได้แสน sub อยากได้โล่เงินนะคะฝากทุกๆคนด้วยเนาะนะดูดวงส่วนตัวก็ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เอาล่ะมา ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะก่อนอื่นขอเช็คพลังงานหลักของคุณกับเขานิดนึงเนาะเพื่อดูความซิงก์กันนะคะว่า เอ่อคลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่าขอพลังงานหลักชาวธาตุดินก่อนเลยค่ะ มีไพ่ชาวกุม ชาววันอาทิตย์ นะคะ เอ่อขอพลังงานหลักของเขาค่ะ มีไพ่ชาววันจันทร์หรือกรกฎ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานหลักของตัวชาวธาตุดินบ่งบอกว่าเอ่อตัวคุณเองค่อนข้างที่จะรักอิสระมากๆเลยนะแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกชิลๆนะคะหรือว่าสบายใจในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ คุณเป็นฝ่ายสม่ำเสมอหรือว่าดำเนินความสัมพันธ์นี้ไปในลักษณะที่แบบว่า เออมันก็เป็นโอกาสดีๆนะที่ตัวฉันเองก็เหมือนได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่แบบเออมันปิ๊งมันใช่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พลังงานหลักของชาวธาตุดินเอาไม่แน่ใจว่า เอ่อตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในช่วงการมีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือเปล่าเนาะงานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ passion ใหม่ๆนะคะแรงบันดาลใจใหม่ๆก็เป็นไปได้นะดูตั้งหน้าตั้งตานะคะทำอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยในชีวิตนะ อืมส่วนพลังงานหลักของเขานะคะเอ่อฝั่งเขาเนี่ย จะ คือออมมีความรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้าง เป็นคนตึงๆหรือว่าเป็นคนแบบ มันก็มีเสน่ห์นะ แต่มันเป็นเสน่ห์แบบนิ่งๆ แบบคาดเดายากนะคะ แบบ เอ่อ ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเป็นคนมีภาระด้วย งานเยอะ งานยุ่ง โปรเจกต์เยอะ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ดูมีหลายเรื่องหลายราวที่เขาต้องคิดต้องทำนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นฝ่ายไม่ค่อยชัดเจนก็ได้นะ ในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ เป็นฝ่าย เอ่อ สมมุตินะคะ เก็บคุณไว้ในที่ลับ เออ เป็นฝ่ายแบบ ไม่ค่อย ชัดเจน ไม่ค่อยบอกสถานะหรืออะไร แต่จริงๆเขาก็ดูเป็นคนตรงๆอยู่นะ เป็นคนตรงไปตรงมาดูโผงผาง ดูมีความเป็นผู้นำนะ แต่ก็จะดู ไม่โรแมนติก ดูตึงๆอ่ะ เป็นคนตึงๆ เป็นคนแบบเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ดูเอาตัวเองเป็นที่ตั้งพอสมควรเลยนะ แบบว่าต้องคิดแบบนี้ ต้องเชื่อแบบนี้ ต้องอะไรอย่างงี้ อะไรเงี้ย ก็คือดูจะ เอ่อ เนียบๆดุๆหน่อยนะคะ อืม แล้วก็จากไพ่เนี่ย เอาไม่แน่ใจว่าฝั่งเขาเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เหมือนแบบแอบมีช้อยมีตัวเลือกเยอะๆหรือเปล่าด้วยนะ นอกเหนือจากการที่อาจจะโปรเจกต์เยอะนะคะ หรือว่า เอ่อ เป็นคนช่างจินตนาการนะ คิดหลายอย่างทำหลายเรื่องนะคะ อืม เอาล่ะ เรามาดูกันซิว่า เอ่อ คุณรอให้เขากลับมาเคลียร์ กับคุณเนี่ย ขอดูก่อนว่าเขาอยากจะเคลียร์กับคุณไหมคะ คนคนนี้อยากจะเคลียร์กับดินไหมเนี่ย เขาอยากเคลียร์ไหม มีไพ่ชาวมังกรนะ อยากเคลียร์ไหม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเคลียร์ค่ะ ถ้าถามว่าอยากเคลียร์นะ เป็นไปได้ก็อยากจะเคลียร์ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันติดอยู่ในหัวเขาอะ ถ้าไม่ได้เคลียร์กันมันจะติดอยู่ในหัว เพราะว่าอะไรเช่นคุณกับเขาเนี่ยดันเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกัน นะคะ หรือว่าคุณกับเขาเนี่ย เอ่อ มีพลังงานในเชิงเหมือนต้องมี connection กันไง ถ้าไม่เคลียร์ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกติด ติดค้าง ติด ติดใจอยู่ในหัวอะไรบางอย่างนะคะ เคลียร์ก็ดีนะ อะไรประมาณเนี้ย เออ นะคะ อยากเคลียร์กับคุณไหม ได้เคลียร์ก็ดีนะ นะคะ อ่ะ งั้นเขาจะกลับมาหาชาวธาตุดินไหมคะ คุณรอเคลียร์ เขาจะกลับมาหาดินไหม เขาจะกลับมาไหม เขาจะนิ่งๆสงวนท่าทีนิดนึง จริงๆเขาจับตามองดูอยู่ เพราะว่าเขาผูกพันหรือว่ามีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันจริงๆมันควรที่จะต้องได้รับความชัดเจนหรือยุติธรรมหรืออะไรบางอย่างเป็นสัญญาเป็นกฎหมายเป็น เอ่อ เป็นอะไรบางอย่างก็ได้ไงนะคะ แบบ แต่ว่า เขาจะวางตัวห่างเหินหมางเมินไปอะสิมันจะเป็นพลังงานในเชิงโฟกัสตัวเองหรือว่าเป็นพลังงานในเชิงนิ่งอะ ไม่ใช่ไพ่ของการจะกลับมาแต่เหมือนจับตามองดูอยู่ อืม แล้วเขาจะเอายังไงกับดินหรอ คนคนนี้เขาต้องการจะ ทำยังไงกับดินคะ เขาต้องการจะทำยังไงกับดิน อืม จริงๆต้องบอกว่าเขาอยากพูดอยากคุยเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ก็ไม่เป็นไรไม่มายค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าการอยู่ตรงเนี้ย มันเจ็บ นะคะการอยู่ตรงเนี้ยมันเจ็บเอาไม่รู้ว่าคุณมีทัศนคติเข้ากันไม่ค่อยได้หรือมีคำพูดอะไรบางอย่างหรือว่ามันเป็นรักสามเศร้าก็ได้คือการอยู่ตรงเนี้ยมันเจ็บเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เขาต้องการอะจริงๆเขาต้องการการพูดการคุย อย่างที่บอกไงได้เคลียร์ก็ดีนะเพราะไม่งั้นมันจะติดค้างหรือว่าอืมติดใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ว่าจะให้กลับมาก็ดันเฉยสงวนท่าทีอะไรอย่างเงี้ย เออต้องการอะไรก็อยากจะพูดอยากจะคุยเหมือนกันอะ ถามแล้วกันว่าแล้วทำไมเขาถึง ทำไมเขาถึงนิ่งสงวนท่าทีล่ะคะ ทำไมเขาถึงนิ่งสงวนท่าทีใส่ดินนะ ทำไมเขาถึงนิ่งสงวนท่าที ก็อยากเอาชนะด้วยค่ะก็อยากจะแบบ ให้คุณได้รู้ว่าตัวเขาเองอยู่ได้นะคะมันเป็นเรื่องของอีโก้เลยนะล้วนๆเลยนะ อืมแล้วก็บางทีเขามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาละนะคะไปประคับประคองสิ่งใหม่ๆที่มันดีต่อใจไปหาอะไรดีต่อใจทำก็อยากจะเอาชนะคุณอยากจะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเป็นเรื่องของอีโก้ด้วย นะคะ อ่า แล้วจริงๆเขารู้สึกยังไงกับดินคะ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงคิดถึงนะ คิดถึงมิตรภาพดีๆแต่พยายามหักห้ามใจ อืม ก่อนหน้านี้เผลอๆเขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาด้วยซ้ำนะคะ แล้วความเป็นห่วงเป็นใยความเอ็นดูความเมตตาอะไรมันยังมีไง เออ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วความรู้สึกคือแบบยังยังรักเป็นห่วงยังคิดถึงอะไรแบบแบบเนี้ยนะ อืม แต่น่าจะพยายามปฏิเสธนะคะมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ชอบต่อต้านแอนตี้หรือพยายามปฏิเสธความคิดถึงของตัวเขาเองก็ได้ไง อืม แล้วจริงๆเขาอยากเป็นอะไรกับคุณเนี่ย เขาอยากเป็นอะไรกับดิน จริงๆแล้วอยากเป็นอะไร อืม อาจจะอยากเป็นใครสักคนหนึ่งที่แบบ ได้รับความสนใจได้รับความใส่ใจก็ได้ค่ะเช่นแบบ เขาอยากจะเป็นใครบางคนที่เอ่อชาวธาตุดินรู้สึกดีด้วยอ่ะ เอ่อได้รับความรักจากคุณนะเป็นใครสักคนที่แบบว่าได้อ้อนคุณได้อ่ะ ก็คือเป็นในเรื่องของความรักความรู้สึกแหละนะคะเป็นการสนใจใส่ใจเป็นเรื่องของการอ้อยการจีบหรือว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ยก็อยากอยู่อ่ะ อืม แล้วก็อยากจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า แบบ ถ้าเป็นความรู้สึกดีๆก็คือแบบ ไปต่อแบบเออให้มันอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะแบบเป็นคนที่แบบรู้สึกดีดีดีต่อกันแล้วก็ยังอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ย นะมันเป็นเรื่องของความรักความรู้สึกที่อยากให้แบบเออมันอยู่แบบ มั่นคงอะไรเงี้ยไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็ได้นะคะแต่มันเป็นไพ่แค่เด็กถ้วยมันแปลว่าอะไรแปลว่าเขาอาจจะแค่รู้สึกหวั่นไหวหรือแค่ชอบคุณมันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้แบบดีฟมากนักนะอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้ว แบบนี้พวกคุณจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหมอะคะ เออดินกับคนคนนี้มีโอกาสไหมที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันเนี่ย โอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจ อืม คือถ้าจะกลับมาเคลียร์ใจกันไพ่บอกว่ามันอาจจะต้องสู้กับอะไรขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อทางศาสนา หรือว่าต้องเคลียร์ใจกันแบบลับๆแบบไม่ให้องค์กรรู้อะไรเงี้ยเช่นเป็นรักในที่ทำงานที่เออมีข้อห้ามอะไรไว้นะคะ เออหรือว่ามันมีความเป็นแบบรักต้องห้ามอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า ถ้าจะกลับมาเคลียร์ใจกันเออมันต้องหลบต้องซ่อนหรือมันต้องแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยกังวลว่าเออเรื่องราวมันจะเปิดเผยกังวลจะเสียภาพลักษณ์อะไรแบบนี้ไง จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันไหม น่าจะเงียบๆแล้วก็แค่ห่างๆคิดถึงกันอยู่นะ คิดถึงกันอ่าแบบเหงาๆบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า เจอกันในสังคมก็เงียบๆใส่กันบ้างหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะสงวนท่าทีมากๆเลยมันเลยทำให้บรรยากาศค่อนข้าง toxic ไง เพราะฉะนั้นการเคลียร์ใจมันมันมันน่าจะยากหน่อยกับคนคนนี้นะ เอาแล้วอย่างนี้คุณกับเขาจะได้เป็นอะไรกันนะสถานะความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงคะเนี่ย สถานะความสัมพันธ์จะเป็นยังไง น่าจะห่างๆกันนะ บางคนเนี่ยยังจำเป็นต้อง keep connection เป็นแบบสมมตินะคะทำงานในฝ่ายที่ยังต้องข้องเกี่ยวกันบางอย่างอ่ะหรือยังป้วนเปี้ยนกันในโซเชียลอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย นะคะเพราะว่าตรงนี้มันปิดหนึ่งเหรียญแปลว่าอะไร ยังมีเรื่องเงินเรื่องทองผลประโยชน์จ้ะ ยังมีความสัมพันธ์ที่ต้องข้องเกี่ยวกันในเชิง connection นะคะ แต่บางเคสก็คือไปเริ่มต้นใหม่ต่างคนต่างไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆละห่างกัน อืม นะคะ ผลลัพธ์เนี่ยมันคงจะ เป็นประมาณ สองสาม ทางที่ผมพูดนะ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกเนาะ เนี่ย แล้วไพ่อย่างเงี้ย มันมันเอาชนะกันแล้วมันจะมาเคลียร์กันได้ยังไงถูกไหม เออ มันก็เลยทำให้แบบแนวโน้มความสัมพันธ์มันมันมันดูแบบ แบบ บรรจบกันลำบากนิดนึงอะนะคะ ไหนจะเรื่องอีโก้อีกอะไรอีกเงี้ย อืม เอาเป็นว่าโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกันสำหรับชาวธาตุดินที่มาดูคลิปเนี่ยอาจจะแบบ อืม ยาก มีความยากหน่อยนะ เอาดูบทสรุปไปเลย กี่เปอร์เซ็นต์คะจะได้มาเคลียร์ใจกัน คุณรอให้เขากลับมาเคลียร์ใจเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์คะจะได้เคลียร์ใจกันเนี่ยขอดูหน่อยสิ กี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ <laughs> โอ้ย คือไพ่บอกว่า ก็ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้มั้ง ถ้าเกิดว่ามัน move on กันแล้ว คือถ้ามันได้แต่ดูเชิงกันไปดูเชิงกันก็ไม่ต้องเคลียร์ใจกันหรอก อะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันต้องสู้อ่ะ ต้องสู้ต้องไฟท์เพื่อให้ได้กลับมาเคลียร์ใจกัน มันกี่เปอร์เซ็นต์มันเลยบอกไม่ได้เลยเนี่ย โอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันกี่เปอร์เซ็นต์ ยาก เอางี้นะ จริงๆอ่ะ โอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ มันอาจจะมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ เก้าถ้วย ถ้าทั้งคู่สู้ที่จะได้มาเคลียร์ใจกันสักหน่อย แต่แบบไพ่แต่ละใบที่ขึ้นมาออมรู้สึกว่ามันน้อยมากอะนะ โอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันน้อยมากเลย อืม ต้องมีคนเริ่มก่อนนะคะ ถ้าไม่ติดบล็อกปิดกั้นซะก่อนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน <laughs> เอา มาดูไพ่ข้อความดีกว่าค่ะ เขามีอะไรอยากจะบอกธาตุดินบ้างเนี่ย คุณรอให้เขากลับมาเคลียร์ใจเนี่ย เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะเนี่ย เนี่ย จริงๆแล้วเขาก็อยากให้คุณนะกลับไปหาเขานะ อยากให้คุณกลับไปนะ ไม่ใช่เขากลับมา กลับมาได้ไหมคือให้คุณกลับไปหาเขา อ่า แล้วก็มันเป็นรักซ้อนหรือเปล่าอย่างที่บอกนะคะ เขาหวั่นไหวในใจนะคะ เพราะว่ามันเกิด มันเกิดเป็นรักสามเศร้าอะไรขึ้นมา มันจะไม่ดีหรือเปล่าไง เนี่ย อยากให้คุณเป็นฝ่ายทักหา อยากให้คุณเป็นฝ่ายกลับไปนะ เนี่ย แล้วก็จริงๆเขาแอบอยากจริงจังกับคุณด้วย อยากแต่งงานนะคะ เนี่ย อยากแต่งงาน อยากมีลูก แสดงว่าคุณแอบเป็นใครบางคนที่เขาอยากจริงจังมาก่อน แต่มันเป็นสถานการณ์รักสามเศร้าหรือเปล่า ถูกไหม อืม โซเมท นั่นไง นะคะ อย่างที่อมบอกเลยว่าแรกๆเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษที่ทำไม่ดีนะคะ ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำไม่ดีแล้วอยากขอโทษคุณนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะดูแลคุณด้วยนะ อยากดูแลคุณ เนี่ย แล้วสถานการณ์มันบีบให้ต้องเป็นเพื่อนกันไหม เพื่อนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำตอบคือไม่ แม้แต่เป็นเพื่อนกันยังทำได้ยากเลยอะ เพราะว่าพอเป็นเพื่อนกันแล้วก็หวั่นไหว เขารู้สึกว่าเขาหวั่นไหวมันเลย ไม่ แม้แต่เพื่อนกันร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังยากด้วยซ้ำไปอ่ะเป็นเพื่อนกันก็ยังหวั่นไหวเลยอ่ะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพลังงานเขาค่อนข้างอยากจริงจังกับคุณนะคะอ่ะเขาเขาบอกว่าเขาจะติดต่อคุณไปในเร็วๆนี้อ่ะลองดูแล้วกันอาจจะเป็นในบางเคสก็ได้เนาะที่เขาอาจจะเอ่อมีการเข้าหาคุณนะคะเอาล่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้ยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย